สวัสดีครับ vlog คลิปนี้ง่ายๆนะ กับการเปิดกล่องส่องหน้าตาส่องลูกเล่นของผลิตภัณฑ์จากทาง Cabletime ถึงเวลาสายนึกถึง Cabletime กล่องนี้อาจจะดูยากนิดนึง เพราะว่ากล่องมันเป็นสีขาว ถ้าเกิดกล่องนี้นี่เลย Cabletime USB สี่ ซึ่งหลายท่านเรียกกันติดปากว่ามันคือ USB C แล้วก็จดจำกันว่าเออ เป็น USB สามจุดสอง วิ่ง สิบ จี ไม่ใช่ ตอนนี้ต้องเปลี่ยนความคิดต้องเปลี่ยนมุมมองวิธีจดจำนิดนึง USB สี่ ซึ่งหัวเชื่อมต่อเป็นในลักษณะหรือประเภทของการเชื่อมต่อเป็น Type C เส้นนี้รองรับความเร็วสูงสุดมากถึง สี่สิบ จิกะบิตเลยนะ และเชื่อว่าหลายท่านอาจจะยังแบบเอ๊ะยี่ห้ออะไรอีกอะ Cabletime ยี่ห้อใหม่หรือเปล่าไม่เคยได้ยินมาก่อน เอาตรงๆเลย ผมเองก็เพิ่งจะเคยได้ยินนี่แหละ หลังจากที่ทาง Cabletime ประเทศไทยติดต่อมาก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ ที่เอื้อเฟื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆ มาให้ได้ใช้งานให้ได้ทดสอบตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน สามสี่ กล่องที่อยู่ตรงหน้าผม มีอะไรน่าสนใจมีสายอะไรอยู่บ้างนะครับ เริ่มแรกมาดูนิดนึงสำหรับบริษัท Cabletime ชื่อ Cabletime Tech ก็มีอะไรเยอะแยะไปหมด มีอุปกรณ์ Accessory หัวเชื่อมต่อรองรับทั้งฝั่ง Desktop พี ซี ที่เป็น Windows แล้วก็ Mac สำหรับคนที่ใช้งานด้าน อ่า Macintosh Apple นะครับ ผลิตภัณฑ์จากทาง Apple ซึ่งก็มี Certificate เรียบร้อย เอาละเสียเวลาเยอะแล้ว เรามาดูชิ้นแรกเลย นี่ อ่ะ เอานี่ก่อนดีกว่า เปิดหรือยัง ยังไม่ได้เปิดสดๆตรงนี้เลย USB C USB Type C ที่รองรับมาตรฐาน USB สี่ หากหลายท่านที่พอจะทราบกันอยู่แล้ว มันทำงานควบคู่ร่วมกันเลยกับ Thunderbolt สาม Thunderbolt สี่ นะครับ USB สี่ ก็คือ Thunderbolt สี่ Thunderbolt สี่ ก็คือ USB สี่ และไม่เพียงแค่รองรับแบนด์วิดท์ สี่สิบ จิกะบิตนะ มันยังรองรับการชาร์จได้สูงถึง หนึ่งร้อย วัตต์อีกด้วย ยังมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง อ่า นี่ที่บอกไปความเร็วสูงสุด สี่สิบ จิกะบิต แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อวิดีโอด้วยนะ สำหรับอุปกรณ์ที่มี HDMI Alternate หรือ DisplayPort Alternate Single จอเดียวได้ แปด เค หกสิบ ถ้าเกิดต่อ สอง จอที่เป็นแบบ chain สี่ เค หกสิบ การชาร์จรองรับ ยี่สิบ โวลต์ ห้า แอมป์ หนึ่งร้อย วัตต์สูงสุด Material เป็นอลูมิเนียมอลลอย แล้วก็ไนลอน braid Thunderbolt สี่ Thunderbolt สาม USB สามจุดหนึ่ง สามจุดศูนย์ และ USB สองจุดศูนย์ เอาละ เปิดดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันมีความน่าสนใจออกแบบมาสวยงามมากน้อยขนาดไหน โอเค โอ้กล่องแค่กล่องก็หลายตังค์แล้วเนี่ย แข็งโป๊กเลย ข้างในมีอะไรอีกบ้าง เห็นแวบๆ อ๋อมีใบขอบคุณที่เสียตังค์ ใบเกี่ยวกับเรื่องของการรับประกันนะครับ ตัวสายนี่ก็เป็นลักษณะอารมณ์แบบสาย Thunderbolt อะถ้าพูดง่ายๆนะครับ นี่เลยโอเคเส้นแรกตัวสาย เดี๋ยวเดี๋ยวผมเร่งแสงให้อีกทีนึงนะอ่าสาย USB นะครับ อยู่ที่นี่ คราวนี้มาดูในส่วนของสายอันนี้ระบุเอาไว้ว่า DisplayPort หนึ่งจุดสี่ High Speed Cable ก็เป็นสายในแบบ ดี พี to ดี พี ถ้าเป็นสายแบบนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเสียบกลับไปกลับมาได้ เพราะว่ามัน bi-direction ด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว รองรับ สี่ เค หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ดูด้านหลังดีกว่า นี่ อ่ะ เล็กอีกนะครับ แล้วก็รองรับ เอช ดี อาร์ สาม ดี เอช ดี ซี พี สองจุดสาม Zinc Alloy Solid Durable บอกว่าเป็น Zinc Alloy ส่วนผสมเป็นโลหะผสมมีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีความคงทน หลักๆ ถ้าเกิดดูจากตรงนี้นี่ Support เอช ดี อาร์ อะไรต่าง แปด เค หกสิบ สี่ เค หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ สอง เค สองร้อยสี่สิบ เอช ดี ซี พี สองจุดสาม สี่ เค เอช ดี อาร์ สาม ดี Visual Effect เป็น ดี พี หนึ่งจุดสี่ เอาละ เปิดออกมาดูเลยนะครับใช้เวลานานอีกเดี๋ยวแค่ unbox สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที ยาวเกินไปเหมือนกัน มีใบเกี่ยวกับเรื่องของการรับประกัน ดูจากภาพปก เออ ดูดีนะ ของจริงเป็นไง ลองดูนะครับ เอปั๊บ แข็งไหม มีตีนตุ๊กแกแกรกๆมาให้ด้วย หัว เออ ดูดีเลยนะ เนื้องานนะครับ เดี๋ยวมาดูแบบชัดๆอีกทีหนึ่งสำหรับสาย DisplayPort อีกเส้นหนึ่งเป็นใหญ่โตโหลอ่ะหรามาเลย ใหญ่หรามาเลย แปด เค หกสิบ เฮิรตซ์และอันเนี้ยชัดเจน มีการระบุมา bi-direction ยู เอส บี C to DisplayPort คือสายเส้นนี้หลักเลยนะ เขาระบุมาว่าเป็น ยู เอส บี C to DisplayPort ก็คือออกแบบเมน เชื่อมต่อ C เข้ากับตัวอุปกรณ์เช่นการ์ดจอ หรือโน้ตบุ๊กเพื่อไปที่จอที่เป็น DisplayPort แต่มีการระบุว่าเป็น bi-direction ก็แสดงว่าเสียบกลับไปกลับมาได้ ระวังนิดนึงแล้วกันสายพวกนี้เพราะหลายคนจะเรียกกันติดปากว่า ดี พี ทู ซี เอช ดี เอ็ม ไอ ทู ซี แต่ในขณะที่สายบางทีสายเป็นเพียงแค่ ยู เอส บี C to DisplayPort แล้วไม่ bi-direction ซื้อมาเอาตัวนี้ไปต่อการ์ดจอ เอาตัวนี้ไปต่อที่จอหรือต่ออุปกรณ์ที่เป็น C ปรากฏว่าภาพไม่ออกนะครับ เพราะว่ามันไม่ bi แต่เส้นนี้ได้เสียบกลับไปกลับมาได้ ไม่มีปัญหารับประกัน สอง ปี รองรับ สี่ เค หกสิบ แปด เค หกสิบ อ่า สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ Zinc Alloy เหมือนกัน Support เอช ดี อาร์ สาม ดี เอช ดี ซี พี สองจุดสาม โอเค สเปคคล้ายๆกัน แปด เค หกสิบ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ หัวเชื่อมต่อเป็น Zinc Alloy สายถักไหม เปิดออกมา เส้นนี้ปั๊บ นี่เหมือนกันไม่ต้องดูแล้วนะด้านใน โอเค จัดเรียงนะครับ ตัวสาย อ๋อ เหมือนกันสวยงามสีไทเทเนียม แล้วแบบมีส้มๆ อาจจะใหญ่เทอะทะนิดนึง ตัวสายถักและมีบริงบริงกรุงกริงวุ้งวิง โอเค เส้นสุดท้ายนี่เลย แปด เค หกสิบ เหมือนกัน อันนี้เป็น DisplayPort to เอช ดี เอ็ม ไอ High Speed Cable เส้นนี้สำคัญนะครับ จะต้องเรียกให้ถูก เขาระบุมา DisplayPort to เอช ดี เอ็ม ไอ คือต่อจากเนี่ยเข้าการ์ดจอเข้าโน้ตบุ๊ก แล้วต่อไปยังจอที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ บางคนอาจจะเรียกว่า เอช ดี เอ็ม ไอ to ดี พี ซื้อมาใช้ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะเอา เอช ดี เอ็ม ไอ ไปต่อกับการ์ดจอ แล้วเอา ดี พี ไปเข้ากับจอ ปรากฏว่าภาพไม่ออก เพราะเส้นนี้ไม่ได้ทำงานเป็น bidirection ทำงานด้านเดียว คือการ์ดจอโน้ตบุ๊กจะต้องเป็น DisplayPort จอที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สเปค แปด เค หกสิบ เช่นเดียวกัน สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เช่นเดียวกัน เหมือนเหมือนกับสาย bidirection D R C to ดี พี ด้านล่างนะครับ แล้วก็ เอช ดี อาร์ สาม ดี เอส ดี ซี พี สองจุดสาม สเปคที่นี่ล่ะ เป็นไงบ้าง เป็น DisplayPort หนึ่งจุดสี่ Male นะครับ แล้วก็ตัวผู้ แปด เค หกสิบ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เพราะเส้นนี้คือ DisplayPort to เอช ดี เอ็ม ไอ ก็เรียกได้ว่าถ้าคุณมีจอที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ รองรับ แปด เค ก็จะได้ หกสิบ รองรับ สี่ เค ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์สูงสุด หากเอาไปใช้กับจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก็ไม่ได้ ได้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ดูแล้วน่าจะทรงเดียวกันเหมือนกันสำหรับเนื้องานนะครับ นี่ก็ข้างในก็จะมีใบขอบคุณหรือการรับประกัน โอเค ออกมา นี่ เดี๋ยวมาดูแบบใกล้ๆอีกทีหนึ่ง ทั้งหมด สี่ เส้นที่ได้มา การออกแบบนะครับ อ่า เหมือนเหมือนกันเลย นี่หัว แล้วก็ตัวสายที่มันมีบรุงบริงบรุงบริง ลองลอกดูก่อนสักอันหนึ่งตีนตุ๊กแก เออ ให้มาสองอัน อันนี้ให้มาอันเดียว แกะตีนตุ๊กแกออกปรึ๊บ สายมันจะแข็งรั้งขนาดไหน เนี่ยที่สำคัญเลย บางท่านอาจจะไม่ชอบ บางท่านอาจจะชอบเพื่อเรื่องของความสวยงามสำหรับสายที่มีการถักนะครับ แบบนี้ อ่า ไม่แข็งรั้ง แจม ทั้งๆที่ถักมา นี่ สบายเลยแบบนี้ การเก็บงานก็เนียบ สวยงามเลยนะครับ มาลองมาดูกันใกล้ๆ ถ้าแบบนี้ อันนี้สาย ยู เอส บี นิดนึงก่อนให้ดูเรื่องของความแข็ง เก็บมา โอเค อู้ เส้นใหญ่แต่นิ่มนะครับ เอาละ ผมขอยกเว็บแคมตัวนี้มา แล้วเรามาดูเนื้องานกันแบบใกล้ๆนะครับ นี่ เส้นแรก ดู สวยงาม งดงาม ปุ่มกด โอ้โห แจม เดี๋ยว ผม pause แป๊บหนึ่งเพื่อตั้งโฟกัสสวยๆดีกว่า ต่อนี่นะครับ ปรับโฟกัสแล้วคราวนี้ ดูงานดูงาน ดูหัวต่อชุบทอง วัสดุนี่เป็น zinc alloy หมดเลยนะ อลูมิเนียม นี่พอร์ต ไม่รู้ชุบทองกี่เค นะครับ ใช้นานๆ จะขึ้นคราบขี้เกลืออะไรแบบไหนหรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบ แต่งานบอกเลยดูดีมาก เรื่องความแข็งรั้งดูตัวสาย สายถักมาเป็นในลักษณะของไนล่อน ไม่แข็งรั้งเลย แจม โอเค ด้านนี้มีระบุว่าเป็น ดี พี แล้วก็มีสตั๊กกิ๊กสติกเกอร์หรือเปล่า สีส้มๆ ให้เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง บริเวณนี้ก็มียาง แล้วก็ออกมาก็เหมือนกับแทนที่จะเป็นท่อหด ก็เป็นยางป้องกันสายแตกนะครับ สายที่แบบเดี๋ยวจะเป็นขน ซึ่งถ้าเป็นผ้าแบบนี้ ถ้าเกิดบางท่านที่แบบว่าไม่ได้สนใจมาก นานไปก็ฝุ่นจม ลูบๆทำความสะอาดบ้างนะครับ เส้นนี้เป็นที่ผมหยิบมา อย่าลืม เส้นนี้เป็น ดี พี <coughs> โทษที ดี พี to HDMI เท่านั้นนะ เสียบย้อนสอนไม่ได้ ส่วนอีกเส้นหนึ่งที่ยังม้วนกลมอยู่ อันนี้เป็น bidirection ดี พี to C หรือ C to ดี พี ได้หมด แต่ออกแบบมาเมนหลักคือ USB C นะหลักๆนะครับ บางทีผมพูดเลยก็ได้ บางอุปกรณ์ พอเอาเส้นนี้ไปถึงแม้ระบุว่าเป็น bidirection อาจจะใช้ไม่ได้ ผมเคยซื้อมา ต้องลองดูไม่ใช่ยี่ห้อนี้ ผมเคยซื้อแบรนด์จีนมานะครับ ระบุว่าเป็น bidirection แต่ปรากฏว่าใช้งานไม่ได้ เส้นนี้เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะใช้งานในแบบ bidirection ได้หรือเปล่าที่เราต่อหัวด้านนี้ เพื่อเอาภาพไปขึ้นฝั่ง Type C แล้วก็เส้นอีกเส้นหนึ่งก็จะเป็น DisplayPort to DisplayPort ทั้งหมดความยาว สอง เมตร บอกเลยนะว่าสาย ดี พี ความยาว สอง เมตร ค่อนข้างหายากนิดนึง เพราะโดยส่วนมากจะติดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตร แต่เส้นนี้ได้ สอง เมตร ถือว่าโอเคนะครับ สายก็ไม่แข็งรั้งด้วย เนื้องานสวย เออ แจ่ม ดูดี วัสดุสวย สายสวย สุดท้าย ตัว นี่ Thunderbolt สี่ หรือ USB สี่ คาดทองมาด้วย เออ แบบนี้ผ่าน Audio Grade มั้งอ้อ ไม่เป็น Audio Grade ไม่ชุบทองที่หัวมา ถ้าชุบทองที่หัวมาหน่อย เออ เป็น Audio Grade แต่อันนี้ไม่มี ไม่มี bling bling ไม่มีกากเพชรนะครับ เป็นสายแบบเป็นผ้าไนล่อน สีดำเพียวๆ เส้นใหญ่แต่นิ่ม นี่ไม่รั้งนะครับ ไม่ดึงรั้ง ก็สำหรับคนที่ชอบอะไรที่แบบเป็นถักๆแบบนี้ความยาว สอง เมตร เช่นเดียวกัน ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวมาลองกัน ผมมี ตัว docking ที่เป็น Thunderbolt สี่ นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองกันว่ามันจะวิ่งได้ความเร็วที่ สอง เมตร วิ่งได้เต็ม speed ของ USB สี่ หรือเปล่า Thunderbolt สี่ หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ เอาละพอละสำหรับการเปิดกล่องให้ดูตรงนี้เหตุผลที่ตัดสินใจถ่าย unbox ตรงนี้ก่อนเอามาให้ดูก่อนเอามาแนะนำก่อน ก็เพื่อให้บางท่านอาจจะได้หาข้อมูลว่า เออ ถึงเวลาของสาย Cabletime มันแบรนด์ไหนอะไรยังไงลอง search ดู ก็เอามาให้ดูว่าอ่าเบื้องต้นที่เขาส่งมาให้ผมนะครับ ได้ลองใช้งานแล้วเอาเดี๋ยวมาแบ่งปันข้อมูลกันก็มี ดี พี ทู ดี พี มี ซี ทู ดี พี มี ดี พี ทู HDMI แล้วก็มีสายที่เป็น USB สี่ ผมว่าหลายคนน่าจะสนใจสาย USB ไม่น้อยเลย โดยเฉพาะสำหรับท่านที่ใช้แว่น Xreal หรือแว่น เอ อาร์ ว่าเออ มันจะต่อใช้งานได้ไหมความยาว สอง เมตร สายเส้นนี้ที่ผมบอกว่าไม่ได้แข็งรั้งแต่พออยู่ที่แว่นจะเป็นอย่างไรบ้าง และเหตุผลที่แบบถ่ายก่อน ผมนั่งนึก เอ จะ test ยังไง จะรีวิวยังไง สำหรับสายขอนึกมุกก่อนเอาแบบว่าเคลียร์ๆนำเสนอแบบชัดๆ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งในเวอร์ชั่นไลฟ์นะครับ ก็คือรีวิวกันสดๆ เหมือนเดิมที่ผ่านๆมา ส่วนถ้าถามผมเรื่องภาพเรื่องเสียงเป็นอย่างไรบ้าง ที่นี่นะครับเราอยู่ในโลกของดิจิทัล มันส่งข้อมูลเป็นดิจิทัล หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 ไม่แตกต่างนะครับ จะให้ผมมานั่งมโนเสียบสายเส้นนี้แล้ว ว้าว ภาพสวยสดใส เสียงอิ่มเป็นประกาย ไม่ใช่เรื่องนะครับ ไม่เกิดประโยชน์ นั้นค่อยมาติดตามกันแล้วกันว่าสายทั้งสี่เส้นตรงนี้ เวลาที่เอาไปใช้งานแล้วทำได้ตามสเปคหรือเปล่านะครับ แล้วก็ ตัวโดยเฉพาะเส้นที่เป็น bidirection ทำได้ตามที่ขี้โม้เอาไว้ไหม คลิปนี้แค่นี้แหละขอบคุณทางบริษัท Cabletime นะครับที่เอื้อเฟื้อผลิตภัณฑ์มาให้ได้ทดสอบให้ได้ใช้งานตรงนี้อย่าลืมรับประกัน สอง ปีทุกอย่างเลยนะครับที่เห็นหรือหากสนใจผลิตภัณฑ์อื่นๆของทาง Cabletime ลองเข้าไปได้ลองเข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บนะครับ มีอุปกรณ์ Accessory สำหรับ พี ซี สำหรับ Mac เยอะแยะมากมายเลย คลิปนี้ตรงนี้คงมีอะไรแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลากันเข้ามารับชม สิบ กว่านาทีเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะ แล้วเจอกันครับผมอ้ออย่าลืม Subscribe ด้วยฟรีนะครับ และกดกระดิ่งนิดนึง มันจะได้แจ้งเตือนเวลาที่มีคลิปต่อไปหรือเวลาไลฟ์สดแค่นี้แหละ แล้วเจอกันครับผม บายครับ
Nothing I won't do. Nothing I won't do.